ผมเปิดสวิตช์นะครับ เนี่ย นะครับว่ามันจะ มันจะขึ้นไหมนะครับแล้วถ้าสองแผงมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวจะทดสอบให้พี่เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบแผงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ว่าน้ำแรงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ผมเปิดสวิตช์นะครับ เนี่ย ดูกันนะครับ ตัวปั๊มของเราเป็นปั๊มสองนิ้วนะครับ แล้วก็ลดเหลือ ทำให้มันออกนิ้วครึ่งแล้วก็ลดเหลือนิ้วหนึ่งนะครับดันขึ้นมา น้ำก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ใช้แผงโพลีนะครับ แผ่นเดียวแผง เดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบแผงอะมอฟัสนะครับว่ามันจะ มันจะขึ้นไหมนะครับแล้วถ้าสองแผงมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวจะทดสอบให้พี่เพื่อนดูนะครับ